โรมมิ่งนะครับโทรศัพท์นะ ตัวนี้ตัวที่ใช้ถ่ายก็เป็น เอ เอส เหมือนกันตัวนี้ ตัวนี้ก็ เอ เอส เหมือนกันนะแต่ผมจะโรมมิ่งตัวนี้นะครับเนื่องจากว่า อ่ามันเป็นฟีเจอร์ใหม่นะเป็น interface ใหม่ เป็นหน้าจอ มีอะไรใหม่ๆของ เอ ไอ เอส นะครับมาผมก็ทำให้จริงๆมันก็ไม่ต่างกันหรอกครับแต่ให้ดูเฉยๆเผื่อมี คน อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองฟังของตัวเองก่อนครับฟังตัวเองแป๊บหนึ่งนะ พอดีจะมาทำโรมมิ่งโรมมิ่ง เอ ไอ เอส นะครับ เอ ไอ เอส ผมไปอินโดนีเซียจาการ์ตาพรุ่งนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้วันที่สิบแปดวันที่สิบเก้าผมเดินทาง ไปอินโดนีเซียนะครับจะทำโรมมิ่งให้ดูนะ My เอ ไอ เอส แบบนี้นะครับตัวเนี้ย My เอ ไอ เอส จะเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะกลับกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมฟังเสียงตัวเองก่อนครับแป๊บหนึ่งฟังเสียงตัวเอง กดตรงไหนแล้วทีเนี้ยฟังเสียงตัวเองต้องเข้า YouTube ใช่ไหมครับ น่าจะมี ไหนอ่ะนี่เหรอ test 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 ทดสอบทดสอบจะมี ไหนอ่ะนี่เหรอ test test โอเคครับได้แล้วทีนี้กลับกล้องก่อนนะผมจะกลับกล้องทำให้ดูนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ทำโรมมิ่งของ เอ ไอ เอส ที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะแต่ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ต่างกันนะมันมันต่างกันนิดหน่อยเองเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมทำก่อน โรมมิ่งอ่าที่ผมทำเป็นไลฟ์สดเพราะว่าผมจะได้เก็บชั่วโมงไงที่จริงผมก็ทำเป็นคลิปได้แต่ไม่มีเวลา ทำคลิปอัดคลิปครับทำเลยตอนนี้แหละเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งกลับกล้องก่อนครับ เฮ้ยไม่ไม่กลับอ่ะกล้อง แป๊บหนึ่งนะ ต้องเข้าไปที่ เอ เอส นะครับ เค เอส นะ เอ่อ My เอ เอส นะครับเข้าไปนี่นะ ปึ๊บมันก็จะขึ้นแบบใหม่แบบนี้มา เป็นหน้าจอแบบใหม่ของ เอ เอส นะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปตรง ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ ผมใส่แว่นแป๊บหนึ่งครับไม่เห็นนะไม่เห็นนะรอแป๊บหนึ่งครับ ต้องเข้าไปที่โรมมิ่งนะปกติเปิดหน้าหน้าแรกมันจะเห็นโรมมิ่งเลยนะครับถ้าเป็นแบบเดิมนะ เราก็ไปเลือกเอาเลยมีอันนี้กับโรมมิ่งอะไรเงี้ย อันนี้เหมือนจะเดี๋ยวนะเหมือนจะปื๊บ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 เดี๋ยวผมดูก่อน แพ็กเกจนะครับตรงแพ็กเกจนะเห็นไหมแพ็กเกจแพ็กเกจนะ ตรงแพ็กเกจนะครับตรงแพ็กเกจนะเข้าไปตรงแพ็กเกจปุ๊บ มันก็จะให้เห็นเลขอะไรเนี่ยอ่ะข้ามผมข้ามทั้งหมดก่อนนะ ข้ามทั้งหมดไปที่นี่เลยครับโรมมิ่งเห็นไหมครับโรมมิ่งเห็นไหม เห็นไหมครับโรมมิ่งนะตัวนี้เห็นไหมเหมือนเดิมนะครับมันก็เหมือนเดิมนะมันแค่เปลี่ยนหน้าตาเฉยๆนะ เอ เอส เปลี่ยนหน้าตา โรมมิ่งแล้วมีอะไรเนี่ยแพ็กเกจโรมมิ่งมีอะไรเนี่ยให้ให้อ่านเนี่ย โทรจากไทยแพ็กเกจโทรต่างประเทศนะครับแพ็กเกจใช้งานต่างประเทศนะครับ แพ็กเกจโทรไปต่างประเทศผมหลักๆผมใช้แพ็กเกจ Data นะครับ แพ็กเกจการใช้งานต่างประเทศอะไรกันอ่ะไหนเดี๋ยวดิ คำทั้งหมดก่อน ระบุจุดหมายผมใส่ไปอินโดนีเซียนะครับจุดหมายพิมพ์คำว่าอินโดนีเซียนะตรงนี้นะครับ ผมพิมพ์คำว่าอินโดนีเซียก่อนนะแป๊บหนึ่ง อินโด เห็นไหมครับอินโดนีเซียนะโทษโทษโฟกัสมันนั่น อินโดนีเซียนะครับปึ้งผมใส่อินโดนีเซียแล้วนะผมไปกี่วันนะผมไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ทั้งหมดก็ ดูรายละเอียด นะก็เลื่อนดูนะครับโรมมิ่งผมหลักๆผมใช้ เน็ตนะครับเห็นไหมครับเน็ตเห็นไหม มันมีเน็ตเนี่ยคำว่าเน็ตอยู่นี่นะมีเน็ตกับโทรแต่ผมใช้เน็ตนะผมจะใช้เน็ตนะครับ ผมใช้เน็ตนะครับเพราะว่า โทรนี่เราใช้เน็ตโทรก็ได้นะเวลาตามงานตามอะไรหลักๆส่งอีเมลอะไรก็ใช้เน็ตนะครับปัจจุบันใช้เน็ตเยอะโทรทางไลน์ทางอะไรก็ได้ อ่าแต่บางคนก็อาจจะใช้โทรด้วยคุณค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะจำเป็นต้องใช้เนี่ยผมปึ๊บเลือกเน็ตแล้วนะครับผมเลือกเน็ตแล้วนะกี่วันนะ ผมไปวันจันทร์ถึงวันพฤหัสสี่วันมันเกินสามวันนะผมก็ใช้เป็นเจ็ดวันแล้วกัน ก็จะกลายเป็นเจ็ดวันเห็นไหมครับเจ็ดวันเนี่ยตรงเนี้ย หนึ่งเลือกอะไรหนึ่งเลือกประเทศสองเลือกว่าจะใช้เน็ตหรือโทร นะครับหนึ่งเลือกประเทศสองจะใช้เน็ตหรือโทรต่อไปเลือกจำนวนวันนะครับผมใช้เน็ตอย่างเดียวนะ ผมใช้ Data อย่างเดียวนะครับแต่ก่อนมันเขียนว่า Data แต่อันนี้มันเขียนว่าเน็ตนะครับ ก็คือใช้ Data นั่นแหละกี่วันนะผมไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือ สี่ห้า วัน มันไม่มี สี่ห้า วันผมมันมีสามวันผมเกิน ก็คือจันทร์อังคารพุธ อ่าทีนี้ผมก็ต้องไปเลือกเจ็ดวันเจ็ดวันมีกี่ราคา ทีนี้เราได้แล้วใช่ไหมครับ ไปประเทศอะไรอินโดนีเซียนะประเทศอะไรอินโดนีเซียใช้เน็ตหรือใช้โทรผมใช้เน็ต ใช่ไหมครับกี่วันผมเลือกเจ็ดวันราคาเดี๋ยวไปดูกันครับจะได้โฟกัสก่อน อ่ามันก็จะมีเห็นไหมครับราคาเอามีราคาให้เลือกแค่นี้เอง ให้เลือกแค่สี่เก้าเก้ากับห้าเก้าเก้านะครับ บางคนถามว่า ต่างกันยังไงสี่เก้าเก้ากับห้าเก้าเก้านะครับเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ Data Roaming เห็นไหม Data Roaming สี่กิกะไบต์ ห้าเก้าเก้า Net Roaming สามกิกะไบต์ สี่เก้าเก้าผมว่าน่าจะเลือกตัวนี้ดีกว่านะครับหนึ่งเลือกอะไรครับหนึ่งเลือกประเทศ สองเลือกเน็ตโทรเน็ตพร้อมโทรหรือเน็ตอย่างเดียวผมเลือกเน็ตอย่างเดียวกี่วัน นะครับผมเลือกเกินห้าวันก็คือเจ็ดวัน หลักๆนะครับเลือกประเทศ เลือกเน็ตโทรหรือโทรบวกเน็ต แล้วกี่วันนะครับระยะเวลากี่วันผมเอาเจ็ดวันเจ็ดวันก็มาเลือกนี้มันแบบเดิมมันจะมี choice เยอะกว่านะครับแบบใหม่เนี่ยมันเหมือนบังคับให้แค่หนึ่งกับสองเองแค่นี้เอง ผมก็เลือกแบบถูกนะครับถ้าเน็ตผมหมดผมก็ค่อยเติมอีกนะครับไม่เป็นไรแต่บางคนถ้าเป็นคุณเช็คเน็ตเยอะคุณส่งงานเยอะคุณก็จะต้องใช้ตัวเยอะผมก็ใช้ตัว นี้นะครับใช้ตัวนี้นะ กดไปเลยนะครับทีนี้ผมก็ดูรายละเอียดก่อนโรมมิ่งเน็ตโรมมิ่งเจ็ดวันสามกิกะไบต์เนี่ยผมส่วนใหญ่ใช้วันละไม่เกินหนึ่งกิกะไบต์ครับถ้าอยู่ สี่ห้า วันก็ สี่ห้า กิกะไบต์แต่อันนี้ผมไปถึงพรุ่งนี้ก็ถึงเย็นแล้วก็น่าจะใช้เน็ตโรงแรมนะครับก็เหลือวันอังคารพุธพฤหัสเหลือสามวันก็สามกิกะไบต์น่าจะพอเพราะนั้นก็คือ คลิกไปเลยนะครับปึ้งเห็นไหมอินโดนีเซียเห็นไหม อินโดนีเซีย เจ็ดวัน อินโดนีเซียเห็นไหมครับอินโดนีเซีย ใช้เน็ต กี่วันใช่ไหมครับหลักๆก็คือ ประเทศ ใช้เน็ตใช้โทร เวลาเท่าไหร่สามอย่างนี้นะครับสามอย่างหลักๆนะ แล้วก็ดูเงื่อนไข เงื่อนไขผมไม่น่าจะมีอะไรเยอะครับเงื่อนไขก็ดูไปมันอาจจะไม่ชัดนะครับพอดีไม่ได้โฟกัสไอ้นี่ ดูไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคแล้วครับทีนี้เราก็เลือกแพ็กเกจนี้ได้เลย ทีนี้ปกติเลือกแพ็กเกจนี้เราจะเขาจะดูว่าจะเริ่มใช้เมื่อไหร่ใช่ไหมครับแต่ก่อนมันจะมีให้เลือกว่า เลือกว่าจะเริ่มใช้เมื่อไหร่หรือเลือกอัตโนมัติอัตโนมัติคือเมื่อไหร่ที่เราเปิดโทรศัพท์หลังจากลงเครื่องเสร็จปุ๊บเขาให้เปิดโทรศัพท์ได้ใช่ไหมครับตอนขึ้นเครื่องเขาไม่ให้เปิดโทรศัพท์กับเขาอาจจะบอกว่าเปิด flight mode หลังจากเครื่องบินแตะพื้นแล้ว เปิดได้พอเปิดปุ๊บมันก็จะอัตโนมัติผมไม่รู้ปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมเลือกก่อนเลือกแพ็กเกจนี้ปึ้งเห็นไหม เห็นไหมครับขึ้นมาเลยเอาให้โฟกัสก่อน เริ่มใช้งาน ทันที คำว่าทันทีคืออะไรครับคือพอเปิดโทรศัพท์ปุ๊บมันก็ทันที เริ่มใช้งานทันทีเออแปลกครั้งก่อนมันไม่มีคำว่าทันทีนะครั้งก่อนมันมีคำว่า อัตโนมัติคำว่าอัตโนอัตโนมัติคือถึงประเทศนั้นแล้วเราเปิดโทรศัพท์หลังจากเราปิดเราเปิดโทรศัพท์มันถึงจะเริ่มแต่นี่ทันทีเหมือนคล้ายๆว่าพอผมสมัครปุ๊บมันจะเป็นทันทีเลยเหมือนตอนนี้เลย เหมือนสมัครปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยผมก็เลยงงว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยหากไม่ได้เปิดใช้งานแพ็กเกจภายในหกสิบวันแพ็กเกจจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติโอ้ไอตัวนี้เหมือนจะคล้ายๆว่าทันคำว่าทันทีเนี่ยเหมือนอัตโนมัตินั่นแหละก็คือไปถึงประเทศนั้นแทนที่จะเป็นเปิดให้ผมตอนนี้ไม่ใช่มันก็น่าจะเป็นเปิดตอนไปถึงนั่นแหละ หรือ ล่วงหน้าก็ได้นะครับเห็นไหมครับล่วงหน้าล่วงหน้าผมจะทำให้ดูล่วงหน้าแล้วกันผมจะทำให้ดูล่วงหน้านะล่วงหน้าก่อนแต่ยังไม่กดนะล่วงหน้าเราคือใช้วันไหนอะอยู่ที่ไหนอะจาการ์ตาอ่ะ ระบุวันที่ถึงเนี่ยระบุวันที่ถึง แล้วก็ ระบุเวลานะครับระบุวันแล้วก็ระบุเวลานะอันนี้ก่อนล่วงหน้าผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันผมเลือกเป็นทันทีแล้วเพราะยังไงผมมีวันเหลืออยู่ดี เจ็ดวันเนี่ยเลือกเป็นทันทีแล้วกันนะครับผมยืนยันนะ ยืนยันเลยนะ ปึ้ง นะครับมันก็จะขึ้นมาอ่าเบอร์เบอร์โทรเบอร์ไหนเบอร์เรานี่แหละ มันขึ้นมานะครับเขียนว่า อินเทอร์เน็ตข้อมูลเมื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายเป็นครั้งแรกเห็นไหมครับแสดงว่าการใช้งานถึงแม้มันจะพูดคำว่าทันทีแต่มันไม่ใช่ทันทีแบบตอนนี้นะครับทันทีหมายถึง การใช้งานเมื่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าข้อมูลมีการเชื่อมต่อครั้งแรกในที่นี้หมายถึงเราถึงสนามบินแล้วเราเปิดเครื่องพอเปิดเครื่องปุ๊บ มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครั้งแรกมันถึงเริ่มนับนะครับ ไม่ใช่ว่าคำว่าทันทีของ อ่าที่เขาบอกมันไม่ใช่ว่าทันทีตอนนี้นะตอนคืนวันนี้ไม่ใช่นะมันเป็นอินเทอร์เน็ตข้อมูลเมื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายครั้งแรกส่วนการโทรนะครับเมื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะเพราะนั้นคืนนี้ถึงแม้คุณจะเรียกทันที แต่ไม่ใช่คืนนี้นะก็ต่อเมื่อเสียงเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณต่ออินเทอร์เน็ตในต่างประเทศครั้งแรก รวมมันก็จะเท่านี้นะครับผมก็ซื้อแพ็กเกจเลยนะ ซื้อแพ็กเกจเลยนะครับปึ้งอ่าก็ต้องใส่รหัสตัวเองแล้วปิดก่อนครับใส่รหัสนะ อ่าโอเคนะครับตอนนี้ใส่รหัสก่อน นะ ก็ไม่มีอะไรครับก็เหมือนเหมือนเดิมนะเหมือนเหมือนอันเดิมที่เคยทำนั่นแหละครับเห็นไหมครับพอเสร็จมันก็จะขึ้นมาว่าเท่าไหร่อ่ะ เห็นไหมอ่ะผมกลับหน้าจอก่อน อ่าขึ้นมาเห็นไหมครับว่าของผมกี่วัน เห็นไหมสี่เก้าเก้าเจ็ดวัน นะสี่เก้าเก้าเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเสร็จไม่พอเราต้องดูนะครับ ถ้ามันจะเสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องมี เอ เอส ส่งข้อความมาอย่างเงี้ยครับเนี่ย ส่งข้อความมาอย่างเงี้ยว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บถึงวันที่เท่าไหร่ถึงเมื่อไหร่ นะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่า ตืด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 เนี่ยเห็นไหมสิบแปดถึงวันที่เท่าไหร่ถึง วันที่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยเวลาไทย นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆการทำโรมมิ่งของ เอ ไอ เอส ถึงแม้จะเป็นรูปแบบใหม่นะรูปแบบของหน้าจอของ เอ ไอ เอส ที่เป็น หน้าจอ interface ของเขานะครับเป็นแบบใหม่ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ choice ก็ไม่เยอะเท่าเดิมนะ choice แต่ก่อนมีเยอะกว่านี้นะมี สี่ห้า อันที่ผมเคยใช้อ่ะอันนี้เหลือ choice แค่สอง choice เองนะครับโอเคครับเพื่อนๆแค่นี้แหละสวัสดีครับมาไลฟ์สดเพื่อให้เพื่อนดูเฉยๆนะ กดตรงไหนที่นี่